ต้นฉบับคลิปจากดีเล็กให้เสียงพากย์ไทยโดย
คุณอนงครับผม หล่อนล่อนล่อนลาวางจากหน้าวันไหนน้องรู้ไหมพี่ชอบไปชักว่าวเฮ้
เซอร์ไพรส์ไอ้แม่เยอะตายฮ่า
รอกูโดนยิงแอะ
ฮ่าในที่สุดมันก็ตายต้องรีบทำลายหลักฐาน
เฮ้ยเสียงอะไร นั่นมันไอ้แดงตายแล้วเหรอใช่แถมตายตาไม่หลับด้วย
ไม่นะใครเป็นคนฆ่าไอ้แดงกันฉันไม่รู้
เฮ้ยกูรู้นะคนฆ่าเขา
คนตายพูดไม่ได้
โอเคงั้นกูตายต่อละ
อะชืบโย่ไอ้แดงเพื่อนรักไปนวดกระปูกันอะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้แดงมันตายไปแล้วไอ้แดงตายไปแล้วเหรอ
ถูกต้องครับ
เย้กูทายถูกเว้ย
ดูจากสภาพศพแล้วคนร้ายจะต้องมีความแค้นกับไอ้แดงแน่นอน
ใช่ที่นายพูดมามันก็ถูก
เฮ้ยไม่ว่ามันจะเป็นใครหรือไม่ว่ามันจะแอบอยู่ไหนฉันจะตามหามันให้เจอให้ได้ไอ้คนร้าย
บราโวยอดเยี่ยมมากสปายนายเยี่ยมที่สุดสปาย
ทหารทุกคนทำความเคารพศพเราไว้อะไรแก่ไอ้แดงไม่นะแดงไม่น่ารีบตายก่อนเลยเพื่อนเราสัญญากันแล้วนี่ว่าจะไปนวดกับปูที่โพไซดอนด้วยกันนะ
ฟุดฟิดฟุดฟิดฟุดฟิด
อ่าฮะกูเจอปืนแล้วนี่จะต้องเป็นอาวุธปืนที่จะคนร้ายใช้สังหารไอ้แดงแน่นอนโอ้ คนร้ายจะต้องอยู่ในหมู่พวกแกอย่างแน่นอนไม่จริงเอาละฟังให้ดีคนร้ายก็คือ ด็อกเตอร์มาแล้วจ้าอาเจิบเราไปขอหมอดูอาการหน่อยจุ๊บ
เฮ้ยนี่มันกูกำลังจะได้ขึ้นสวรรค์เว้ยทุกคนไอ้หน้างอฮ่า
เอาใหม่นะหมอรักษาไม่ได้ไอ้แดงตายแล้ว
แล้วคนร้ายคือใครล่ะ
จากการสันนิษฐานของหมอจะต้องเป็นคนของฝั่งสีน้ำเงินแน่เพราะฉะนั้นคนร้ายก็คือไอ้พวกเหยียดสีหมอไม่เคยเหยียดสีครับแค่ไอ้พวกสีน้ำเงินมันฝั่งขยะ
กูต้องแอคท่านี้อีกนานไหมเนี่ย
ไม่นานหรอกลูกมึงมาเนี่ย
ไอเด็กเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยทุกคนดูนี่ดิไอ้แดงตายแล้วฮะอ้าวไม่มีใครตกใจหน่อยเหรอไอ้แดงตายเลยนะเฮ้ยตกใจกันหน่อยดิ
ผู้ใหญ่ก็ทำคดีกันอยู่กลับบ้านไปก่อนไอเด็กเหี้ย
เอ้าไล่กูเฉยไอ้พ่อหัวขวดกูไปก็ได้วะเชอะไม่ต้องตามมางากูนะเชอะ
เยี่ยมตายได้ทีนะไอเด็กเหี้ยขี้ดูดิทุกคนไอแดงตายแล้ว
รู้กันหมดแล้วเว้ยโอ้ยผู้ป่วยนี่
ทางนั้นคนเดียวที่จะช่วยเราแก้ปริศนาได้นั่นคือเดมอนแมน
มาแล้วเว้ย
นั่นนายฉันคือยอดนักสืบเดมอนแมนแล้วแกคือคนร้ายย่า เป็นไปอีกหนึ่งคดี
กูผิดอะไรเนี่ย
เป็นไงมาแป๊บเดียวปิดคดีได้เลย
ยอดเลยเพื่อน
ฉันโกหกความจริงแล้วคนร้ายคือนายเอนจิเนียร์
เดี๋ยวทำไมเป็นฉันล่ะ
นั่นก็เพราะว่าแกเป็นทหารสีฟ้าคนเดียวในที่นี้นะสิ
ในเมื่อความจริงถูกเปิดเผยแล้วก็ช่วยไม่ได้
ฉันนี่แหละคนฆ่าไอ้แดงนะนายหรอกเหรอทำไมกันเอนจิเนียร์ทำไม
ก็เราอยู่คนละทีม
แต่เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
นอกเกมก็ใช่แต่นี่เกมมันเริ่มแล้ว
หน่อยแน่แกเอนจิเนียร์ไอ้คนทรยศ
แกโง่ที่โดนหลอกเองนะ
มันคุยบ้าอะไรกันวะเนี่ยแกทรยศเพื่อน
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจฉันผิดไปแล้ว
งั้นตายซะปิ้ว
ย่า แอะ
ในที่สุดก็ไขคดีได้โอ้ยพอทีไม่ไหวแล้วในเรื่องมันมั่วเกินกูผูกคอตายดีกว่าย่าเอา
แม่งไอ้กดยูทูบห้ามฆ่าตัวตายนี่หว่าฮะนั่นมันอะไรอะ
รถไฟไปต่างโลกนี่ เรียบร้อยคราวนี้ก็ตายหมดสนามอาฮ่าฉันเป็นคนที่ยังอยู่รอดกูเก่งและสรุปไอ้แดงตายหรือยังวะ